ไอ้สับเมื่อวานพี่ใหญ่ก็ออกโรงทายอาร์เจนตินาไปนะแบบเป็นกลางด้วยนะเมื่อวานเดี๋ยววันนี้ น้องเล็กว่างโด น้องเล็กจะมาทายผลแบบเป็นกลาง ก็แบบเมื่อวานนะจะให้แมวพิสูจน์กินก่อนนะว่าอะไรกินได้หรือไม่ได้นะ ไปเริ่มกันเลยอย่างแรกอ่า ดมก่อนดมก่อน อืมกินได้นะกินได้นะดมนะดมแล้วได้กินนะได้กินนะมาอันที่สอง นี่เป็นไงเป็นไงดมดมดม เออกินได้กินได้กินได้เหมือนกันนะมา เราจะเริ่มกันเลยให้มันเลือกกินนะว่าทีมไหนจะยิงไม่ต่ำกว่าสามเม็ดนะคืนนี้นะแบบเป็นกลางนะเป็นกลางสุดๆแล้วเนี่ยอ่ะไปไอ้หนู ไป ไป ไปกินดิ เฮ้ยอ้าว ไม่ช่วยกูทำมาหากินเลยไปไปเอาป้อนละเออเอาเริ่ม เฮ้ย เฮ้ย กินดิ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย สรุปแมวไม่แดกนะเดี๋ยวกูแดกแทนเองนะ เป็นกลางที่สุดแล้วนะ อืม โอเค อืม หวานเจี๊ยบนะ คืนนี้ฝรั่งเศสยิงไม่ต่ำกว่าสามเม็ด